ผู้ชายพูดแบบนี้แสดงว่าเขารักคุณมาก ข้อหนึ่งขอบคุณนะ เมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่แฟนคุณเนี่ยเขาเอ่ยคำขอบคุณเนี่ยแสดงว่าเขาเห็นคุณค่าในตัวคุณ เขาเห็นค่าในตัวคุณนั่นเอง และยิ่งโดยเฉพาะนะคะ เวลาที่คุณเนี่ยไม่ได้ทำอะไรให้เขาเลย แต่เขาแบบเอ่ยลอยๆออกมาว่าขอบคุณนะที่รัก ขอบคุณนะตัวเอง ขอบคุณนะ darling ขอบคุณนะ honey อะไรแบบนี้ นั่นมันเป็นเพราะว่าเขารู้สึกขอบคุณที่มีคุณเป็นแฟน รู้สึกขอบคุณที่มีคุณเนี่ยอยู่ข้างกายเขานั่นเองนะคะ ข้อสองคุณทำให้ผมเป็นผู้ชายที่โชคดีที่สุดเลย ไม่ใช่ว่าผู้ชายทุกคนนะคะ จะพูดคำคำนี้นะคะ ถึงแม้ว่าผู้ชายอ่ะคนนั้นเนี่ยเขาจะเป็นผู้ชายที่เจ้าชู้ก็ตาม แต่เขาก็จะไม่พูดคำคำนี้ออกไปนะคะ ถ้าเขาไม่ได้รักจริงๆดังนั้นแล้ว ถ้าแฟนคุณเนี่ยเขาบอกคุณว่าคุณทำให้ผมเป็นผู้ชายที่โชคดีที่สุดเลยแสดงว่าเขารู้สึกว่าเขามีความสุขมากๆที่มีคุณเป็นแฟน มีคุณเป็นคนรัก มีคุณเป็นคู่ชีวิตเขารู้สึกโชคดีมากๆที่ได้พบเจอคุณนั่นเองค่ะ ข้อสามขอให้ผมได้ช่วยคุณนะ ถ้าเกิดว่าผู้ชายนะคะเขาเอ่ยคำคำนี้ออกมาเนี่ยเขาต้องการที่จะช่วยเหลือคุณด้วยความจริงใจ ไม่ว่าจะเป็นช่วยเหลือบางสิ่งบางอย่างทำให้งานของคุณเนี่ยสำเร็จหรือว่าช่วยเหลือเรื่องเงินทอง หรือว่าช่วยปลอบใจเวลาที่คุณเนี่ยมีความทุกข์นั่นแปลว่าผู้ชายเขารักคุณนะคะ เพราะว่าไม่ใช่ผู้ชายทุกคนนะคะจะให้ความช่วยเหลือกับแฟนนะคะ ดังนั้นแล้วถ้าผู้ชายเขาขอร้องให้เขาเป็นฝ่ายที่ช่วยเหลือคุณแสดงว่าเขารักคุณมากๆนั่นเองค่ะ ข้อสี่นะคะ แค่อยากได้ยินเสียงคุณ ถ้าเกิดว่าแฟนคุณนะคะเขาโทรมามาหาคุณเนี่ยแบบไม่มีเหตุผลเลย แล้วก็บอกว่าเอ้ยฉันอยากได้ยินเสียงเธอเท่านั้น ฉันรู้สึกมีความสุขที่ฉันได้ยินเสียงเธอ แค่รู้ว่าเธอสบายดี เธอมีความสุข ฉันก็มีความสุขแล้วผู้ชายนะคะ ถ้าเขาพูดแบบนี้แปลว่าคุณเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของเขา คุณเป็นลมหายใจของเขา เขาต้องการได้ยินเสียงคุณเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาได้ยินเสียงคุณเนี่ย เขาจะรู้สึกว่าโลกใบนี้ทั้งใบเนี่ยมีความสุขมากๆเลย วันนั้นทั้งวันของเขาเนี่ยจะทำให้เขายิ้มแล้วก็มีความสุขมากๆเลยนะคะ ข้อห้าอยู่กับคุณแล้วผมมีความสุขมาก ถ้าเกิดว่าแฟนคุณนะคะ เขาเอ่ยคำคำนี้ออกมาจากปากเขา นั่นหมายความว่าเขารักคุณหนักมากนะคะ เพราะว่าผู้ชายนะคะ เขาจะรู้สึกมีความสุขที่ได้อยู่กับผู้หญิงที่ทำให้เขายิ้ม ทำให้เขาหัวเราะ แล้วก็มีความสุขได้ ดังนั้นนะคะ ไม่ใช่ผู้ชายทุกคนนะคะ จะเอ่ยคำคำนี้ออกมา ถ้าแฟนคุณพูดเนี่ย แปลว่าเขารักคุณจริงๆนั่นเอง คุณเป็นโลกทั้งใบของเขา คุณเป็นลมหายใจของเขานั่นเองนะคะ และนี่ก็คือนะคะ ห้าคำพูดที่ถ้าแฟนคุณเนี่ยพูดคำคำนี้ออกมา นั่นแปลว่าเขารักคุณมากนั่นเองนะคะ ลองเช็คดูนะคะสาวๆว่าแฟนของสาวๆเนี่ยเคยพูดคำที่คุณนุชพูดมาทั้งหมดกับคุณหรือเปล่าด้วยรักจากคุณนุชค่ะ